มีเยอะนะ
เยอะเลยนะคะ
อ๋อ
นะ
พี่พี่ไม่ใช่เพื่อนกัน
ไม่ไม่รู้ว่ามากี่คนผม
ครับ เชิญครับเชิญครับมาเชิญเลยครับ
ไม่รู้ว่ามากี่ท่านท่องเที่ยว
ถ้าอย่างนั้นนะเพื่อถ้าจะให้มันไม่ช้าก็คือ เชิญประชุมคณะนี้ก่อน
ใช่ครับ
ครับครับ
อ่าคณะนี้เพื่อถ้าจะเพิ่มเพิ่มเติมใครก็ว่าไป
แล้วจะแต่งตั้งเพิ่มใครก็ว่าอีกทีหนึ่ง
ครับ
ผมใหญ่มากเลยนะพี่คณะนี้นะ
ครั้งหรือสองครั้ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าและตั้งแต่นั้นมาก็คงไม่มีการประชุมอีกเลย
คราวที่แล้วประชุมได้อะไรบ้างฮะ
ก็มีการแบ่งให้มอบหมายให้คณะอนุทั้งสี่คณะเนี่ยลงไปทำงานลงไปมันมีอนุอนุชุดหลายชุดนะท่านนะ อนุ
ไม่เรารู้ได้ได้
งานไม่ได้มารายงานชุดใหญ่เลย
นะเดี๋ยว ทำหนังสือแจ้งอนุอ่ะให้รายงานมาก่อนไอ้ที่ท่านรับงานไปเมื่อ
เมื่อครั้งท่านภาสกรครับ
เมื่อครั้งนู้นอ่ะ มีอะไรมาให้รายงานมาเพื่อที่จะจัดประชุม
ครับที่ได้มอบหมายลงไปเนี่ยให้ให้แต่ละคณะมารายงานความคืบหน้า
ในที่ประชุม
ในที่ประชุม
หรือหรือเป็นเอกสารมาก่อนก็ได้แนบไป
อืมค่ะค่ะมีมีมีค่ะงานค่ะ
มีฮะอยู่ที่การท่องเที่ยวลองลองดู
รายงานครั้งสุดท้าย
ค่ะค่ะนะของท่าน ท่านผู้ว่าธนิยาก็เกี่ยวกับเรื่องของน้ำประตูระบายน้ำก็ไปประชุมกันแล้วคณะหนึ่งค่ะแล้วก็
ครับครับ
อ๋อโอเค
สิ่งแวดล้อมก็ก็มีไปประชุมแล้ว
ครับ
เรา
ทั้งสี่คณะทั้งสี่ชุด
เอาผลการประชุมชุดใหญ่ก่อนเอาผลการประชุมชุดใหญ่มาดูรายงานการประชุมว่ามีข้อสั่งการอะไรก็เอาข้อสั่งการนั้นนะครับไปแจ้ง
ครับ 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 ครับ
แจ้งให้ฝ่ายเลขาของทุกๆอนุ
ค่ะ
เพราะว่าคนที่ทำงานจริงคือเลขา
ครับ
ก็แจ้งอนุให้เลขาเนี่ยไปรวบรวมมา ให้ให้เวลาสักเดี๋ยวมันต้องใช้เวลานิดนึงสักสองสามอาทิตย์สองอาทิตย์
ครับครับ
อ่าแล้วก็พอรายงานมาแล้วมามาถึงเลขาใหญ่ตรงนี้แล้วกันนะครับเลขาใหญ่ก็รวมแล้วก็เชิญประชุมชุดใหญ่
ได้ได้ครับ
อ่าทีนี้ประชุมชุดใหญ่มันต้องประชุมตามสิ่งที่กรรมการครั้งที่แล้วนะว่าไว้ยังไงก่อน
ได้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าสายเดิมท่านผู้ว่าท่านก็ไปเปิดงานอยู่ท่านก็จะทราบดีครับ
ครับ ครับผม ผมก็เคยเข้าเข้าไปลงจะเดือนไหนไอ้เดือนไหนปีไหนผมไม่แน่ใจ
ข้าราชการที่เป็นที่เป็นอนุที่เป็นกรรมการนะตามตำแหน่งเดี๋ยวก็ย้ายมาเดี๋ยวก็ย้ายไปผมอยากให้
ตามตำแหน่งตามตำแหน่ง
ภาคส่วนภาคประชาชนเนี่ยเข้าไปร่วมเป็นกรรมการด้วยแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดเพราะเราจะได้ให้ข้อมูลให้
ภาคเอกชน
ปัญหาแนวทางวิธีการต่างๆจากของจริงเรื่องจริงที่เป็นจริง
คือเราอยู่ในพื้นที่จริงรู้ปัญหาจริง
พื้นที่จริงครับท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะไรได้อยู่ด้วย
แล้วไม่ได้ย้ายไปไหน
ทุกคนอยู่ในพื้นที่จริงหมดเราอยากให้ปทุมเจริญอยากตามหลังนะ
ครับครับนั้นง่ายหน่อย
คณะแต่ละชุดแต่ละชุดก็ไปทำตามอำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมีปทุมนะฮะ เป็นเป็นจังหวัดที่มากที่สุดเลยฮะเขาก็อยาก
มากที่สุด
ผลักดันต่อสู้ ในเรื่องของแม่น้ำลำคลองนะครับ
อืม มีหนังสือ
ดูได้หมด พอดี
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดี
ขอบคุณครับ
ผมเวนิชวัฒนธรรมรงค์นะครับอดีตปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีวันนี้ก็มาในฐานะของประธานชมรมคนรักคลองหมายเลขสามนะครับวันนี้ก็มาพร้อมด้วยคณะกรรมการชมรมนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยท่านทนายสมนึกสุวัฒนา ท่านอาจารย์เคน สจตุ้ยอดีตสจตุ้ยนะครับที่ทีมเดอะทีมปทุมธานีนะครับแล้วก็กำนันนะครับกรรมการทุกคนนะครับมาวันนี้ก็มายื่นหนังสือนะครับให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการเพื่อให้ท่านเนี่ยเปิดประชุมคณะกรรมการพัฒนาคลองหมายเลขสามนะครับเราได้ยื่นหนังสือให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้วเพราะว่าคลองหมายเลขสามเนี่ยเป็นคลองที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเป็นคลองแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่านะครับตั้งแต่อดีตนะครับที่ชาวอยุธยาแล้วก็คนปากน้ำเนี่ยได้ใช้เส้นทางเนี่ยในการเดินทางสัญจรไปมาขึ้นสู่กรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ถูกลืมที่คนลืมนะครับต่อมาได้มีการขุดคลองแม่น้ำเจ้าพระยาเส้นใหม่ที่เห็นปัจจุบันที่เป็นเส้นใหญ่เนี่ยก็คือสมัยพระเจ้าแผ่นดินเจ้าทรงธรรมสี่ร้อยกว่าปีมาแล้วแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมนี้ก็เลย ถูกลืมไปนะครับเป็น ประชาชนก็เลย ใช้เพื่อการเกษตรเท่านั้นเองเราก็อยากจะมา เชิญชวนให้ท่านผู้ว่านะเปิดประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็การอนุรักษ์คลองหมายเลขสามนะครับเพื่อให้มันเกิดเศรษฐกิจเกิดการอนุรักษ์เกิดประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานต่อไปนะครับเราก็ในนามของประธานชมรมคนรักคลองหมายเลขสามก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านด้วยที่วันนี้ที่ได้มาร่วมกัน ยื่นหนังสือหรือเล่ารายละเอียดให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้ฟังซึ่งท่านก็รับเรื่องทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวท่านจะมีการเปิดประชุมแล้วก็แต่งตั้งคณะอนุกรรมการเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆทำงานขับเคลื่อนให้ มีการพัฒนาคลองหมายเลขสามให้เจริญรุดหน้าต่อไปครับ